Wow.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ อุทยาน แห่งชาติ ไทรทองนะฮะ วันนี้เราจะ มาซ้อม ลองรัน ดันดอยกันหน่อย 39 กิโลเกณฑ์ 1,200 กว่าๆเกือบ 1,300 นะ ยืดละ โอเค
นายเราว่าเราต้องล่อหินไปแล้ว
อ๋อเห็นเหรอ เฮ้ย กลัวอะไรเราแค่น้ำ โอ้โห นายนี่ มันรอดได้ไหมอะ ได้ใช่ป่ะ พอเราไม่เลาะ เพราะเราใส่อีแตะ เปียกมาเลย <laughs> เปียกเลย นี่ นักปั่น ดันเนินนะฮะ
สายยึกยึกเลย
โอเค
ยังเหนื่อย
ครับ แวะเติมน้ำนี่ CP Water 7
แรง
ดูครับ
ถ้าไม่กินจิวนี่ดันไม่ไหว
พาผมมาเชือดนะเพื่อนผม พาสายคอนเทนต์มาดันเนินโอ้โห
ฝนตกอีกแล้ว
ให้ดู เอา ดู5 กิโล 44 นาทีนะ อันนี้หยุดเดินนะ จังหวะดันเนี่ยผม มีอาจจะถ่ายให้ดูได้ หายใจไม่ทัน โอ้ ตรงนี้ชันเด้อ ยางเอายาวๆจ้า ดูครับ เพื่อนผมขาแรงนะเดี๋ยวจะจ็อกโชว์ ไปเร็วจ็อกไป เดี๋ยวทำคอนเทนต์ให้เราเดินเดินนะ
น่าจะมีถ่ายประมาณ10 กว่าแล้วเนี่ย แต่เราดูละ
แต่ไม่วิ่งตามนะ แต่เดินถ่าย เขาซ้อมจ็อกมานะฮะให้เขาจ็อกไปนะ เฮ้ ปะทะหมอกนะฮะ โอ้โห ตอนนี้เราเก็บ ระยะทางมาได้ 6.8 กิโล เกณฑ์ 440 การมินไม่รู้เท่าไหร่น่าจะเกิน เกการมิน 500 แล้ว เอาแม่ง เกินไป 60 เลย แนะนำถ้าจะขิงใครซื้อการมินนะครับ
โซ่นะ
ซ้อมเท่ากัน ทุนโตเยอะกว่านี้อีกเหรอ โอ้ ซ้อมเท่ากันแต่เกณฑ์เยอะกว่านะฮะ ครับ
เอาให้ยังไม่ได้กินเลยครับพี่
เรามี CP ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ว้าว ขอสักหน่อยนะฮะ
เสบียงไง เอาเสบียง
อ๋อน้ำมีอยู่ครับ
ให้ยังไม่ได้กินเลยครับ
นี่ ลำไยมาคนละชิ้น
หวานนะดิ
หวาน โอ้โห ต้องหยุดถ่ายหมอกนะฮะ ปะทะหมอกอะ ว่าไงอีลิท ว่าที่อีลิท
เดี๋ยวเอา100 โลสัก22ให้ได้ก่อน
22นะ ลำปางเอา ต่ำกว่า24ก่อนแล้วกันเนาะ
เราว่ายาก ทางมันก็ไม่มีรีวิวให้ดูเลย
กำลังจัดครั้งแรกอะ
เดี๋ยว
หินลอยหินลอยไม่ต้องห่วง หินลอยภูเขาแน่นตึ๊บ
จะได้อะวางแผน
โอเคครับทุกคน ดู ปะทะหมอก ใครอยากวิ่งในสายหมอกนะ มาไทรทองครับ สะดวกสบาย คือไม่อยากวิ่งขึ้นก็ขี่รถขึ้นไปเลย เจอหมอกอย่างนี้เลยไม่ต้องวิ่งขึ้นมาเหนื่อย ได้ครับ แต่ใครอยากซ้อมนี่ จอดไว้ข้างล่างวิ่งขึ้นมานะ8 กิโลเนี่ยได้เห็นแบบนี้เลย เกณฑ์500โอเคคาเมนเท่าไหร่550
560หรอก
560
กำลังรถไง
ผาชมดาวนะครับ บ่เห็นยังเลย ไม่เห็นอะไรเลย ลมแบบ ปะทะ ผาหำหด ตรงไป นี่ก็จะเป็นร้านโคงร้านค้า นะเติมได้ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะนี่มากางเต็นท์ ปะทะหมอกแบบนี้เลย โคตรฟินเลย แล้วเดินไปอีกนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เห็นวิวอะไรหรอก
ไม่ค่อยนิดเลย3 โลเลย เพราะรอบช่วงนี้ประมาณ5 โลอะ5 โลกว่า6 โลเลย
ฟินๆเลยหมอก ซ้อมก่อนอาขานะครับ ที่หน้าอาคา58เราก็จะได้เจอหมอกแบบนี้แหละ แต่พื้นไม่ใช่อย่างนี้นะ <laughs> เขาบอกสนามนี้ลื่นบรรลัย คนที่ไปมาเขาบอกว่า เหมือนดอยหนอกบวกดอยช้างบวกน้ำตกมณฑาทาน รวบรวม ความระยำตามบอลไว้นะ ที่เลสเดียว โอเคนะครับ ทุ่งดอกกระเจียวแต่ว่า ไม่เห็นนะหมอกนะฮะ ต้องเดินไปถ่ายใกล้ๆนะ ตอนเดินเราก็ถ่ายนะตอนวิ่งเราก็ไม่ค่อยอยากจะถ่ายเท่าไหร่นะ
ป่ามันเป็นอย่างนี้เลย
ไป ฟินๆอย่างนี้นะฮะ เยอะๆโอ้โหฟูแล้วครับ
100%แล้วมั้งเนี่ย
ทุ่งบัวสวรรค์ นี่นะ ฟูละ
เพราะว่า
<laughs> ระยะ5 เมตร เหมือนที่เนินช้างศึกเลย โอเคนะฮะ ดินหนังหมูนะจ๊ะ เดินยังลำบากเลย โอเคครับให้รถไปก่อน
รถนี้มาเนี่ยลื่นเหมือนกันนะเนี่ยรถยนต์อ่ะ อย่าบอกว่าไม่ลื่นนะดินนี้โคตรลื่นเลย
ลื่นเลย นี่ครับ ซ้อมอาขานะฮะเละๆอย่างนี้ นาย เราจะทำเวลากันได้ไหมเนี่ย
โอ้ อยากลื่น
เราจะทำเวลากันได้ไหมดิเราจะวิ่งกันได้ไหมดิ
ไม่น่าได้อ่ะ ยิ่งเอารองเท้าถนนมาด้วย
โอ้ย หายเลยว่าจะทำเวลาขาลง ล้างตีนตรงนี้ก่อนได้
โอ้ดูดิ
ขาเละ เอา ลายนี้แม่ก็ถ่ายลายนี้ละ โอเค มาถึงด่านแล้ว ห้องน้ำกัน ตรงนี้มีอาหารให้เติมนะน้ำ ถ้า
มีร้านข้าว
ออกมาเจอถนนราดยางแล้วเส้นไปภักดีชุมพลชัยภูมินะครับ ระยะทางตอนนี้ 19.4 กิโล ก็ เราจะไป CP ร้านก๋วยเตี๋ยว ทางขวา เอาทางซ้าย โอเค <laughs> ใช้เวลาไป2 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับ กับระยะทาง 19.5 กิโล เกณฑ์ตอนนี้ กามินน่าจะได้700แล้วแต่ว่าโคลอสยัง663อยู่700อะไรนะ670อ้าว ทำไมอยู่ๆมาใกล้กัน โอเค เฮ้ย เฮ้ยมั่วละ โอเค เรามาเติมเรียบร้อย อีก 2.6 ด่าน บริการหินเทินเนาะ หินเทินมันอยู่ตรงไหนอะนาย ที่5 โลกว่าหินเทิน
น่าจะอยู่ทางขึ้นนี่แหละ มันจะมีป้ายเลี้ยวซ้าย
อ๋อ เป็นยังไงวะหินเทิน
ก็ไม่รู้เราก็ไม่เคยเดินเข้าไปเหมือนกันแต่มันจะมีป้าย
วิ่งมาวิ่งมา โอเค โอเค นู่นนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วก็ไปข้างๆไปตรงที่เมฆตรงนั้นแหละ เกณฑ์ประมาณ500-600
อ้อมไปหลังเขาลูกนู่น
หลังเขาลูกนู้นนะ โอเค
Wow.
ช่วงเนินก็เดินเอานะฮะ แต่ประมาณนี้ก็พอจ็อกได้ แต่เรายังจุกกันอยู่นะฮะ จ็อกไปน่าจะอ้วกกัน
คนเดิน
โอเคนะครับ ถึงด่านตรงนี้ก็จะมีรถจอด นักท่องเที่ยวเยอะพอสมควร
โอ้ยดีแบบ
มี2ทางเลือกนะครับ คือ
เป็นรถ
จอดรถไว้ที่นี่ แล้วก็ ขึ้นรถไป หรือจะขับรถขึ้นไปเองนะครับ นี่เนาะ น่าจะต้องรอรถเต็มคันไม่งั้นก็ต้องเหมาขึ้นไปใช่ไหม โอเค
นี่รอเต็มเลยก็ขึ้น
เหมาอะต้องเหมาเป็นรอบ
Wow.
พรุ่งนี้ก็เริ่มจะมี ดอกกระเจียวนะ ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัด แต่ว่ามันก็มีแบบ
ไม่ฝนมันดีด้วยแหละ
ตลอดนะช่วงนี้ฝนดี
มันก็เลยแตกออก
ก็เริ่มแล้ว ปีนี้น่าจะได้เห็นเยอะ
ปั่นกันที่แตกเลยรถอ่ะ
ฮะ
ปั่นกัน
มาอีกแล้วไปล้างเท้าตรงไหนล่ะทีนี้
ข้างบนเลยนะ
ห้องน้ำเนาะน่าจะมี เก่งมาไม่ได้หรอวะเก่ง
มาไม่ได้รีบ
โอเค กลับมาถึงทุ่งบัวสวรรค์ละ โอ้ย ของกิน หมอกหายแล้ว <laughs> ดอกยังไม่ใหญ่
Wow.
โอ้ เยอะมากครับ สมละที่เขาเรียกว่าทุ่งบัวสวรรค์ตรงนี้
ปีที่แล้วนี่ ของแบบนี้นะ
ทีนี้ขนดิ ถี่เลยอะ ดูครับ
สวยแบบสวยมาก
โอ้โห มันจะสวยกว่านี้อีกนะ
เดี๋ยว ปีนี้มันบานเต็มแล้วอ่ะดูดอกมันก็ดูใหญ่แล้ว ปีนี้มันเริ่มเหี่ยว
มันเริ่มดำแล้วนะ ย้อนรูทแล้วครับย้อนรูทแล้ว
มันชัดเท่าโกโปรไหมเนี่ย
นี่
ให้เวลาเอาไฟล์ไปลงแล้ว
ก็ชัด
ชัดอยู่ใช่ไหม
เท่าอยู่นะ แต่ว่า หมอกจางๆ
Wow.
ไม่เห็นเขาเพชรบูรณ์เลยนะจ๊ะ นี่ก็จะเลาะ หน้าผาไปแบบนี้นะครับ อากาศดี แดด ไม่มีเลย ไหนเขาไปถ่ายรูปกันตรงไหนนะ ผาหำหด
เธอยังไม่ได้ถ่ายเดี่ยวเลย
ถ่ายวิดีโอแล้วไปครอปเอา ตอนนี้เราวิ่งมาแล้ว เกือบ29 กิโลนะฮะอีก100 เมตร เกณฑ์ตอนนี้ 1,222 โอเค เรามาได้ระยะทาง29 กิโล เดี๋ยวลงไปอีก9 โลครึ่ง ก็ถึงละ แต่ว่าเรามาแพะเติมก่อนเพราะว่ามัน5 โมงกว่าแล้ว
อืม
เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงกันละ โห
อาบน้ำกินข้าวพอดีบ่ายโมง
ที่กางเต็นท์แบบ <laughs> แน่นเลย
เออไม่มีที่ว่างแล้ว
นี่ว่างนะฮะ
คืนนี้เหรอเขามากางกันนะ
มาคืนนี้กันเนาะ ดูดิรถเต็มเลย
เต็มไป ถึงลานนู่นเหรอ
นี่ขนาดยังไม่เที่ยงนะนี่
เออ
น่าจะเหลือพื้นที่ประมาณ 30-40% 30% พื้นที่กลาง
ได้
โอเค มาถึง ข้ามลำธารนี้ก็ไปอีกไม่เกิน500 เมตรก็ถึงละ ตอนนี้5 ชั่วโมง 30 นาที ระยะทาง 38.24 ผมเดินชิวๆไปแล้วนะ ผีเสื้อ โอ้ยผีเสื้อผีเสื้อ เสื้อเยอะ โอ้โหผีเสื้อเยอะมาก นี่พาไปดู สวยสวยสวย เย็นเย็น <laughs> มาผิดทางครับ ขึ้นไปข้างบน แม่ง ดู หลงทางอีก ดีนะ มันยังมีทางแบบ ตัดลงมา วนเลย เออ นาย หลงทางว่ะ ขึ้นไปข้างบน ไม่ได้ออฟเอา หลงทาง